โอเคครับผมกราบสวัสดีครับผมโอ้โหเจมโปรสล็อตหินติดล้อมาแล้วจ้าสวัสดีเพื่อนพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันครับผม
三号我都会到没得给。
ช่วงนี้ตื่นมาแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเสียงแหบเสียงแห้งกันเหลือเกินครับไม่ใช่อะไรแต่พูดเยอะ <laughs> โอ้ อารมณ์ดีก็เป็นอย่างนี้โอ้โหเมื่อวานนี้ต้องบอกตามตรงถ้าใครได้ดูนี่เกือบไม่รอดฮะ
都是啦。
เกือบเอาตัวไม่รอดเหตุการณ์มันเป็นยังไง <laughs> โอ้โหเจอของเท่เข้าไป <laughs> เกือบไม่รอดฮะโอเควันนี้เดี๋ยวมาเกมมาจองเว2หน่อยละกันนะตามคำเรียกร้องแล้วกันนะอ้าวมาจองเว2นะครับยังอีกหนึ่งเกมที่เรียกว่าอันดับ2รองจากสาวถ้ำที่เจมเล่นประจำแล้วกันนะฮะ บทดีไม่ดีเดี๋ยวดูกันเอาฮะนะไม่พูดเยอะครับเจ็บคอครับช่วงนี้ <laughs> โอ้โห ใครบอกว่าช่วงนี้ไอ้ อะไรนะ มาจองเว2มันเกลือเหรอ นะ จริงๆเนี่ย <laughs> ถ้าเกลือนี่คงไม่เกลือหมดประเทศมั้งเอาจริงนะ
五条。
เดี๋ยวลองดูฮะไม่เป็นไรวันนี้ทุนมาอยู่ประมาณ 1,000 บาทฮะเดี๋ยวมาดูกัน จริงๆเนี่ยถอนออกไปเมื่อวานถอนออกไป1,000 นะครับ
五条。
ใช้ได้อยู่เอาไม่ถึงก็ไม่ถึงกับแย่ฮะเอาตัวรอดมาได้โอ้โหเกือบไม่รอดนะ ดีว่าทุนน้อยแค่300อ่ะ นะ ทำกำไรไปประมาณ 1,600 1,700 นะฮะวันนี้เดี๋ยวมาดูฮะวันนี้เหลือติดบัญชีไว้ 1,000 แล้วกัน จริงๆปรับไปเบ็ด5เลยก็ได้นะ เอาไป
筒。
เดี๋ยวมันจะมีช่วงที่เจมอาจจะ ได้หยุดนะเจมจะได้ลา <coughs> ไปเที่ยวฮะ ขอทัวร์สักหน่อย เดี๋ยวไปเที่ยวภาคอีสานนะเห็นบอกว่าหลวงปู่ศิลานี่กำลังมาเลยอะท่านผู้ชม
五条。
นะถ้าใครได้ติดตามเรื่องกระแสช่วงนี้ฮะโอ้โห
二条。
หลวงปู่ศิลาทางภาคอีสานอะ โอ้โหจริงๆเจมอยากไปกราบไหว้นะ หลวงปู่ศิลาฮะท่าน
东园一点红。
นะมีเมตตาแล้วก็สาธุชนนี่เรียกว่าโอ้โหแห่แหนไปกราบนมัสการไปกราบไหว้เป็นสิริมงคลต่อชีวิตนั่นเองนะหลวงปู่มหาศิลา
东园一点红。
นะครับสวย23แปลงร่างวายประดอกดีมา เจมจริงๆเจมก็ตั้งใจอยากจะไปกราบท่านนะครับ
东园一点红。
เดี๋ยวว่ากันอาจจะเป็นหินติดล้อ on tour ฮะ
五条。
<laughs> นี่ยังไง <laughs> สถานที่ท่องเที่ยวเอาง่ายๆคือไปหาไหว้พระนั่นเองนะท่องเที่ยวเชิงเขาเรียกว่าอะไรทำบุญไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วยนะเอ้า
八
เดี๋ยวว่ากันฮะสายอีสานเดี๋ยวรู้จักเลย เข้ามาเลยมา23ก่อน <coughs> ตัวบนอ่ะตัวบนอ่ะ นี่ไงไอ้แดงๆมันแลบออกมาแล้วทำไมไม่ลงมาวะ <laughs> โอ้ อ่ะดูสถานการณ์ก็ <coughs> จริงๆยังดูไม่ออกนะแต่แตกนอกก็ถือว่าได้เรื่อยๆฮะอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างอะไรดอกใหญ่มากมายฮะแต่แตกนอกได้เรื่อยนะ
二条。
ไป นี่ไง2กับ4ตัวต่อมีอยู่แล้ว21 บาทบาดีแถว2แปรร่าวายแล้วตัวต่อไม่มีโอ้โหน่าเสียดาย ไป auto ไปขี้เกียจกด <laughs> กดล้างหน้ากระดานไว้ก่อน <coughs> auto ก็ทำกำไรได้เหมือนกันครับผมสูตรวิธีที่ พี่ๆทางพี่ๆของเจมแนะนำมาก็คือกด double น่ะอันนั้นก็ใช้ได้ นะแต่จริงๆคือเจมไม่รู้หรอกว่าท่านอื่นๆได้ลองเอาไว้ใช้หรือเปล่าสูตรกด double นะแต่จากที่เจมลองก็คือว่าโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับ อาจจะฟลุกอะเอาจริงนะ <laughs> กด double ไปดอกเดียวมันเข้าฟรีอ่ะพระเจ้าช่วย2-3มาดอกนี้สวยครับ และโบะไปแถวเต็ม36 บาทเอาเรื่องก็เพิ่งแตกแล้วมีตัวต่อไหมมีตัวต่อแถว2แปลงร่างเป็นวายเอาไป1ดอก มอบมงไปเลยจ้ะเอาดิ ข้อเสียของเกมมาจองเวเหมือนจะบอกทุกครั้งแต่คลิปนี้ก็จะบอกอีกหนึ่งครั้งว่ามันซื้อ free spin ไม่ได้ฮะสำหรับเกมมาจองเว นะ ก็คือได้อย่างมากคือไล่ bet สู้เอาข้อดีคือมันไล่ bet สูงได้ฮะ มันเขาเรียกว่าอะไรมันตัน max bet ได้เยอะรู้สึกว่าเท่าไหร่ 2,000 หรือ 4,000 นะประมาณนี้นะถือว่าได้เยอะอะนะตันไปเรื่อยๆเรียกได้ว่าอัพ bet ไปเรื่อยๆอะ <coughs> ค่อยๆเล่นเขาเรียกว่าอะไร double up bet ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือถ้ามันแตกอ่ะเหมือนเล่นทบอ่ะถ้ามันแตกมาดอกเขาเรียกว่าอะไรดอกที่เราเล่นเยอะแล้วอ่ะมันก็เป็น feel แบบว่าเหมือนคืนทุนที่เราเสียมาทั้งหมดอ่ะ feel นั้นอ่ะ นะเดี๋ยวเจมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะพูดแบบนี้บางทีหลายๆคนพี่ๆหลายคน มองไม่เห็นภาพนะ <coughs> ไปเดี๋ยวจัดให้ดูแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะ โอ้โห เอาจริงๆก็นะไม่อยากจะพูดว่าเกลือ 1,050 ลงมาเหลือ900แล้ว <laughs> มาเข้าสักหน่อยมาเปิดหัวมาหน่อยสวยๆหน่อยปะ ก็ไม่เข้าอีกอะนะ จะให้ทำไงวะ <laughs> เป็น5ไปสวยปะ แถว2แปลงร่างวายมีตัวต่ออยู่3แปลงร่างวายแทนและว่าไงจ้า1 2 3ยังมาอยู่แล้วแล้วแถวไกลแถว4โอ้โหว่าแล้วมันไกลไปหน่อยเอาดิขบวนที่ไปจะได้อีก200 บาทครับผมนะ ถือว่ากลับคืนมาแล้วกำไรวัน100ฮะตอนนี้ฮะ200 บาท50 ตังค์มาทำไมเนี่ยเอาดิ เงินรางวัลแต่รางวัลไม่กะรางวัลก็โตชัยโยโหเฮียวช่วงนี้ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงฤดูฝนตกแล้วนะครับ อีกสักหน่อยนะแถวแถว สุพรรณเนี่ย สุพรรณเรียกได้ว่าโอ้โหขับรถผ่านเนี่ยต้องบอกว่า เขียวขจีอ่ะนะทุ่งแบบ บรรยากาศดีจัดนะ <coughs> พื้นที่ท้องทุ่งนาแถวสุพรรณนะ <coughs> จากที่เจมเคยไปนะเคยขับรถผ่านนะฮะ จริงๆนี่อยากแบบ
东园一点红。
หินติดล้อโปรสล็อต on tour อยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆนะภาคกลางเริ่มจากภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานเหนือใต้ออกตกจริงๆอยากไปหมดนะ <coughs> ถ้าเกิดว่ามีผู้สนับสนุนนี่จะดีเลยอ่ะ <laughs> ว่าเจลก็ทำงานอยู่ทำงานประจำทำงานโรงงาน
东园五条。
ถ้าออกไปได้ก็ได้แค่ลาไปนะฮะลาพักร้อน นะครับ อาทิตย์หนึ่ง10 วันอะไรประมาณเนี้ยใช้สิทธิ์ลาสักนิดนึงฮะปีนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> เอาสักหน่อย นะ <coughs> มาขบวนนี้สวยแล้ว137ครับไปเรื่อยก่อนนะ เดี๋ยวขึ้น bet 10ให้อีกสักหน่อยใจเย็นนะเดี๋ยวขึ้น bet 10ครับใจเย็น ไปเรื่อยฮะ ลูกเล่นมันไม่ค่อยเยอะมาจองเวฮะแต่ก็ทำไงได้อะถ้าเกิดว่ามันแจกมันได้รางวัลอะยังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วอะใช่ไหม ถ้ามันแจกถ้ามันได้รางวัลยังไงก็ต้องเล่นครับสำหรับมาจองเวนะถึงจะไม่มีซื้อ free spin ก็ตาม <laughs> แล้วไปเกมใหม่ก็มีนะเกมใหม่ก็หลายเกมแต่ว่ามันจะมีอยู่ 2-3 เกมมั้งที่เจมยังไม่เคยเล่นอ่ะ นะเดี๋ยวขอไปลองก่อนแล้วกันถ้าพี่ขอมานะเดี๋ยวเจมจัดให้ฮะ โอ้โหมา combo นี้สวยแล้วคูณ5ต่อเนื่อง ไม่มีตัวต่อโอ้โหท่านผู้ชมมา138 บาท เอาเริ่มมาได้แตกนอกใช้ได้แบบนี้อัพ bet เลยดีกว่ามันไม่ต้องรอหมดหรอกวะ ไปอัพไป bet 10ดีกว่านะครับขออนุญาตอัพ bet 10ขึ้นไปเลยนะ มา spin ครั้งละ10 บาทวันนี้บวกไปประมาณ300แล้ว โดยประมาณ
五条，
นั่นไงเรา36เอาดิ เฮ้ย
二条，
นี่แหละสวยก็ ตัว วายมันไม่มีออกเลยว่ะพอขึ้น bet 10เอาดิ ไป30หมุนเหมือนเดิมฮะ bet 10 บาทขยับขยายขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าเสียเยอะอยู่ และ free spin มึงหลอกกูหลายทีแล้วมึงเลยป้ายหลายทีแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่หลอกกูนะครับผม
二条，
ให้ทำยังไงวะ <laughs> เหนื่อยใจเหนื่อยใจ มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับผมท่านผู้ชมถ้าเขาจะแจกเขาก็แจกอ่ะเอามาดิขอหนึ่งโดงเนี่ยมันหลอกหลายครั้งแล้วอย่าเลยป้ายนะครั้งนี้มาดิ โอ้ ขอไม่ตื่นเต้นแล้วได้ไหมวะกับ free spin เนี่ย ครั้งแรกของเกมก็ยังไม่เข้าอ่ะ จะให้ผมคิดว่ายังไงอ่ะจะให้เจมคิดว่ายังไงครับผมท่านผู้ชม ครั้งแรกของเกมมันยังไม่เข้าไม่อะไรให้เลยอ่ะ โอ้นี่ให้โมโหอีกแล้วนะให้โมโหอีกแล้วนะ ไป อย่างน้อยๆก็กำไรหรอวะ200เอาดิ <laughs> เฮ้ย ไม่น้อยนิดเหลือเกิน3แปลงร่างเป็นวายไปดิ ไม่มีตัวต่ออีกเอาดิ มันเหมือนจะแจกแต่มันก็ฝืดๆว่ะโอ้โหอยากจะอัดจาระบีลงไปสักหน่อยอ่ะ เหมือนว่าจะแจกแต่ก็ฝืดอยู่ โอ้ก็ไม่ได้ลื่นซะทีเดียวครับผมอันนี้
东园一点红。
ก็ไม่ได้ลื่นซะทีเดียว โอ้โห นี่จะให้ทำยังไงล่ะ ถ้ามันมาแบบลื่นๆนี่จะไม่ว่านะถ้าแบบต่อเนื่องอ่ะแตกนอกก็แตกนอกแบบเยอะๆแบบต่อเนื่องเนี่ยไม่ว่ากัน นะครับแต่นี่ก็เอามานานๆมาแจกดอกหนึ่ง200 300อะไรเงี้ย100 กว่าเงี้ย เป็น10 บาทถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคแหละแต่จริงๆอยากให้ถี่กว่านี้ความถี่นะขอหน่อยเถอะ โอ้ฝืดเหลือเกินแล้วอาจจะระเบียงไปหน่อย เอาดิ
二条，
ดึงยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมาเนี่ยไม่ถึงไหนสักทีฮะ โอ้โหเอาดิ เดี๋ยวสักหน่อยขึ้น bet 20นะเอาดอกเดียวให้มันรู้เรื่องเลยเดี๋ยวกดมือนะเอาดิ เดี๋ยวกดมือนะสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะ เดี๋ยวผมกดมือเลยนะครับ อย่ามาท้านะเจมเอาจริงนะ <laughs> ไม่ต้อง auto อะไรทั้งสิ้นแหละ นะเอาให้รู้เรื่องกันไปกดมือได้แค่ไหนแค่นั้น double ใส่อะไรแม่งให้หมดแหละทุกเทคนิคเข้าไป <laughs> จะเอาหมดอะไรให้มันได้อะแค่นั้นเอง ต้องมาให้หมดอะไรที่มันจะทำให้เราได้ตังค์ฮะบอกแค่นี้ ไม่ต้องไปแคร์อะไรทั้งสิ้นนะเสียงหมูเสียงหมาเสียงกาเสียงไก่ฮะจังหวะนี้มันต้องเอาแล้วอะนะครับ โอ้โห
大家小心，
ไปปรับ
我听牌了。
bet นี้ขออนุญาตกดมือนะ มา double เลย double อะไรมาให้หมด โอ้ อุ้ยนิดเดียวว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟรีไม่เข้านะท่านผู้ชมฮะ มา double อะไรกูกดไปหมดแหละเอาจังหวะเนี้ยมา bet 20แล้วหนักๆแล้ว
五条，
แม่งเริ่มลนแล้วเริ่มลนแล้วผมเริ่มลน <laughs> เหงื่อแตกว่ะ <laughs> แม่งไม่ไปไหนสักที เอาดิ
五条，
เอา มา โอ้อีกแล้วเหรอ
五条，
free spin ไม่มีเข้าไม่เอาไม่เลยเลยโอ้โหใจร้ายจังวะโอ้โหไม่หนึ่งดอกครับ แล้วไป combo นี้สวย ต่อมันไม่มีอีกอะ คุณเอ้ย
二条，
โมโหอ่ะเอ้ยขอได้ไหมขอได้ไหมแถวแรกนั่นละสวย2 3แปลงร่างรายไม่หนึ่งดอกและโบไปแถวเต็ม438กลับขึ้นมาเรียบร้อย อ่ะ ได้หนึ่งดอกครับ400กว่ามาดอกใหญ่ออกมาอย่าว่างันงี้นะเจมขอไปที่ bet 30ฮะ กดมือนี่แหละมันจะได้ยั้งทันนะ มันจะได้ไม่ auto มันจะได้ไม่ลั่นนะ
二条，
เอามา2แปลงร่างวายและ โบไปอีกหนึ่งดอกตัวต่อมีไหม นั่นแหละว่าแล้วโอ้โหไกลไปหน่อยวะว่าแปลงร่างวายยังถึงอยู่เอาดิ500กว่า bet 30สวย รำเปแล้วเข้า free spin มาดอกนี้ bet 30มึงเอ้ยคอยดูเลยความบันเทิงมันจะเกิดขึ้นนะบัดนี้ครับพี่น้องครับ มาได้บวกไป600และเข้า free spin ครับมา ขอหนักๆเถอะอึดอัดใจมานานเหลือเกินครับผมท่านผู้ชม มันอึดอัดใจ <laughs> มานานเมาส์กูพังไหมเนี่ย ฮะ มา บวกเท่าไหร่ก็พอตอนนี้ ยังไงคือเกิน500แล้วเจมเดาว่ามีแววดีด้วย เอาดิ มีแววดีมีแววอร่อยและ2-3แปลงร่างวายในแถว2ตัวต่อมีมาต่อเนื่องแถว3แปลงร่างวายมา2ตัวควบไปอีก1และคอมโบนี้ปลายคูณ10ดิครับ สวยงาม ฉ่ำเบอ ไปครับผม กำไร 1,600 อ่ะโอ้โหดอกนี้ไม่ต้องห่วงความอลังการมาดิครับ900ปรบมือ เยี่ยม สะใจไม่ใช่อะไรโอ้โหมันอึดอัดอ่ะ นะ โอ้เจมอึดอัดจริงๆ <laughs> มันไม่ไปไหนมาไหนเลยอ่ะกดมือใช่ไหมถึงเข้าเนี่ย โอ้ย โอ้โหมายังสวยวะ โอ้อย่าเกลืออย่าเกลืออย่าเกลือขอมาหน่อย มาเร็วเร็วเร็วนี่ตัวต่อมีแปลงร่างไวแถว3ยังมาอยู่และมีอีกต่อเนื่องสวยงามพระราม8และตัวต่อยังมีในแถว3แปลงร่างไวสดสปีนไม้ดีครับหวานช่ำช่ำโบ๊ะพ่อแม่พี่น้องบึ้ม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  มา หวานเจี๊ยบคุณเอ้ย ขอลุ้นแบบนิ่มๆเลยว่ะตอนนี้คือหวานแล้วนะตอนนี้คือหวานแล้วนะ ขอนิ่มๆเลยนะจังหวะนี้นะ สักทีหน่อยไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยเอาแม่งชักจะเกลือชักจะเกลือแล้วมาโอ้โหฟรีมาเพื่ออะไรวะเกลือขนาดนี้โอ้โหนะผู้ชมเอ้ย โอ้แจกหน่อยเถอะ มาโอ้ย3แปลงร่างมีตัวต่ออยู่2แปลงร่างลายแทนและ1-2ยังมีครับผมแถว3แปลงร่างว่ายังมีตัวต่อไปอีก1ดอก330และคอมโบนี้ไป ไม่มีต่ออีกแล้วเอาที่399ไปต่อเนื่อง และ2หมุนท้ายมาดูกันครับจบคอมโบนี้จบ turn นี้เจมพอเลยรอโอ้โหแม่งเหนื่อยเหลือเกินเหงื่อแตกพลั่ก ลุ้นกันหนักเหลือเกินนะผู้ชมฮะ เอาโอเค นึกว่าจะฉ่ำถึง 5,000 ไม่ถึงอุตส่าห์สอนฟรีมา ปะโท เอาเรื่องอยู่ท่านผู้ชม โอเคครับผมนะบวกไปประมาณ 3,500 ก็ถือว่าเอาการเอางาน ของโปรประโยชน์เยอะมีวดีมีแววอร่อยมาจนได้กดเบ็ด30ถึงเข้า โอ้โหลุ้นจนเยี่ยวเหนียวฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้เกือบบ่รอดเนี่ยเจอของเท่อีกแล้วไอ้เจมวันเนี้ย นะครับ
星星哦。
ในตอนท้ายเดี๋ยวฝากที่นิดนึงเรื่อง นะ กิจกรรมนะอย่างที่เห็น ทายเลขท้าย2ตัวนะครับนะตอนท้ายเนี่ยเอาดูให้ดีไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจนะครับดูให้ดีนะครับผมจะปิดเลขไว้ทายเลขท้าย2ตัวไม่นับทศนิยมนะทายเลขท้าย2ตัวว่าจำนวนรวมที่จะเนี่ย
等我諗下先。爽手啲啦，掹多份啦。
ได้เนี่ยเท่าไหร่เลขท้าย2ตัวนี่นะที่เจมปิดไว้นะไปดูกิจกรรมนะครับไปดูกิจกรรมในช่อง Twitter ของเจมนะครับมีกิจกรรมประกาศไว้ใครทายถูกเลขท้าย2ตัวรับเงินรางวัล100
做乜鬼嘢啊？手撐我啲嘢嚟牌。
บาททาง TrueMoney ทันทีรับเงินรางวัล 100 บาทผ่าน TrueMoney ทันทีเลขท้าย2ตัวทีเด็ดมีอยู่ท้ายเกมนี่เองอย่าลืมนะครับ
斬 到我喺度，唔係你驚嘅。
ท้ายเลขท้าย2ตัวเหมือนเดิมเลยอันนี้ถือว่าได้รับผลตอบรับเสียงตอบรับที่ดีเลยแหละครับนะครับทายถูกไม่นับทศนิยมนะครับเลขท้าย2ตัวเนี่ยที่เจมปิดไว้เนี่ยนะไอตัวเงินรางวัลรวมนี่ไม่ใช่นะตัวนี้นะเนี่ยนะต้องช่องนี้นะที่เจมปิดไว้เนี่ยนะ ทายถูกรับทันทีครับเงินรางวัล100 บาท
好的让我吃一个嘛。
ผ่าน TrueMoney ทันทีไปติดตามกิจกรรม ได้ที่ Twitter ของเจมนะครับฟังให้ดี ไปเม้นนะในคลิปนี้ฮะไปเม้นในช่องคอมเมนต์นี่แหละทายเม้นเพื่อทายว่าเท่าไหร่2 3 4 5 6 7อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็แคปคอมเมนต์ที่ตัวเองเม้นน่ะไปโพสต์ใน Twitter ฮะถ้าถูกรับรางวัลทันทีแคปคอมเมนต์ที่ตัวเองเม้นในคลิปนี้ใต้คลิปนี้เนี่ยไปโพสต์ใน
啊，你呢個我點解啦？
Twitter ของเจมไปเม้นใน Twitter ของเจม
我想嘅咋咋？
นะครับถูกก็รับรางวัลทันทีใครไม่เข้าใจกิจกรรมไปดู Twitter เจมจะแปะลิงก์ Twitter ไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับมีกิจกรรมแจกเงินรางวัล100 บาทผ่าน TrueMoney รับไปทันที
嘿，
นะครับอย่าลืมไปติดตามกิจกรรมไม่เกินนะครับผมไม่เกินบ่าย3วันพรุ่งนี้นะทายนะไม่เกินบ่าย3วันพรุ่งนี้เจมประกาศผลในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันในรอบต่อไปแล้วกันครับผมสวัสดีครับผม
呢個
等我諗下先。